ไม่ได้นะเนี่ย ไปถ่ายเขาตรงๆมากก็ไม่ได้นะเธอเดี๋ยวเขาเห็นหมด
แขกก็มี
ฮะ เฮ้ยมันมองมองว่ะไม่ได้ถ่ายเปล่าวะ
มันแขกก็มี
เขาจะด่าเราไหม เขาจะด่าเราไหม ไม่เราเราตรงๆเราไม่หันไปหาเขานี่ นะ
ไม่หาเลยมันยังฝั่งนี้ไม่เป็นไรหรอก
เอาเหรอ
แต่ว่าฝั่งนี้ไม่สวยแล้วไง <laughs> มีแต่ ของเหลือแล้ว
<laughs>
<laughs> ของเหลือเหลือแล้ว
เขาชอบสวยๆอยู่แรกๆใช่ไหมเอาท้าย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 เริ่มของเรือ
เนี่ยดูดูดูนี่ เนี่ยเนี่ยเราของเหลือเห็นไหม
<laughs>
โอ้โหใช้แบบนี้ ตาย มีแต่แค่ไหนก็ไม่เห็น
โอ้ยของเหลือ
โอ้โห
โอ้ยเสียเลยว่ะของเหลือ โอ้ย
ของเหลือ
<laughs> เฮ้ยมีนั่งนั่งด้วยนะเอาไปไหนทางนี้ มีแบบนั่งเลย
ไม่ข้ามแล้วยาตรงไปเลย
อุ้ยโทษโทษ เอาหมดแล้วจ้ะ
ตรงไปเลยกลับบ้าน
แรกแรกแรกลืมถ่ายเว้ย
เออไม่ใช่
พอหลังๆนึกจะถ่ายก็เหลือเหลือแบบเป็นของเหลือ
แล้วแต่ของเหลือ ไม่มีอะไรละ
ห่วย